สบีดายสบายดีพี่น้อง ได้ปลาส้มตอนใหญ่มาพี่น้องเอ้ย แม่อาจสิทอด กินกับข้าวสวยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ อาหารเช้า อาหารเช้าพี่น้อง เครื่องสิทอด หัวหอมมันพี่น้อง หัวหอม กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูดเนาะ หมากเผ็ดแหน่พี่น้อง สิเอาไปทอด หอมเด้อพี่น้องเด้อ หม้อค้างไฟ น้ำมันหมูลงใส่พี่น้อง น้ำมันหมูลงไปใส่นิดนึง จ้า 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 ไปให้มันทั่วหม้อ เพื่อบ่ให้มันติดหม้อเวลาเราทอดพี่น้อง ตามลงด้วยเครื่องทอด โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์กะจับเอา ขอโทษ ขอโทษ ทอดให้มันกรอบมันหอมพี่น้อง จะเอาปลาส้มลงไปใส่พี่น้องเอ้ย สไตล์แม่อาดอีกแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็เอาตอนปลาลงไปใส่พี่น้อง ปลาส้มหรือว่าปลาเค็มพี่น้องเอ้ย ปลาส้มหรือปลาเค็มนี่ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ มันเค็มเด้พี่น้อง ก่อนสิเอามาทำอาหารต้องไปล้างน้ำซะก่อน เอาไปล้างน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สองสามน้ำพู้นแหละ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงมาเอือบเนาะ ตามความชอบใจเราพี่น้อง มักนัวมักหยังเราก็เอือบใส่พี่น้องเอ้ย ปะไว้สักพัก หลังจากนั้นเราก็เอามาทอด คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาส้ม หรือว่าปลาเค็มพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆ เราก็กลับด้าน หลังจากเราทอดไปโดนเติบ เราก็กลับด้านพี่น้อง หน้าตามันสิออกมาแบบนี้พี่น้อง ทอดปลาเค็ม หรือว่าทอดปลาส้ม ปลาโตใหญ่พี่น้องเอ้ย หอมติดดังขนาดเลยพี่น้องเด้อ ปะไว้มันจักหน่อยมันก็สุกพี่น้อง ไปกินกับข้าวสวยบ่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บ หน้าตาพี่น้อง หน้าตา ใกล้สุกแล้วพี่น้อง ก็โรยหน้าอีกรอบพี่น้อง ใบหมากหลูดพี่น้อง เพื่อให้มันหอม ใบหมากขี้หูดโรยหน้าเพื่อให้มันหอมพี่น้อง สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วเด้อ สุกแล้ว สุกแล้ว ปิ้นลงอีกครั้งพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ทอดปลาเค็มหรือว่าทอดปลาส้มข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่กดไลค์กดเลิฟ ขอบใจหลายๆ เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย บ๊ายบาย